เอาล่ะมาวันนี้ก็อยู่ใน map ของ Universal Battle นะผมนะก็ map นี้นะครับบอกเลยว่า อืมแบบนี้มันโคตรมันนะครับผม ก็มันเป็นแนวมีมมึงได้ยินเสียงวะ <laughs> ก็มันจะเป็นแบบแนวมีมนะครับผมเออแต่ว่าจะเป็นมีมผสม Battleground นะผม ถ้ามองง่ายหน่อยก็คือจะเป็นแนว Slap Battle บวกกับแนว Battleground นะครับผมนะ การที่เราจะเล่นนะคืออุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเอ้ yo what the fuck <laughs> ก่อนตอนที่เราเริ่มนะผมคือเราจะเล่นด้วยคลาสแรกนะผมก็คือค่า default ก็คือเนี่ยครับผมสายฟรีนะ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าเริ่ม kill ศัตรูไปแล้วแบบถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันถึงจะได้การปลดล็อกนะครับผมเป็นอาชีพอื่นนะ ก็คือจะมีในเรื่องของ
Yes, sir.
Swordman นะผมแล้วก็ Shooter นะครับผมนะ ซึ่งอันนี้มันจะมี ห้าสิบ คิวกับร้อยคิวเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นเพราะว่าผมฟาร์มมาแล้วไงแต่เนี่ยผมจะเล่นค่า default ก่อน เนี่ยมันจะลงมา <laughs> ลงมาเสียงมันอย่างดัง มาเรามาดูในหน้าสนามแล้วก็คือเนี่ยมันจะเป็นแนว Battleground นะผมเนี่ยมันจะต่อยแบบเหมือน Battleground นะผมบวกกับว่ามี skill ทั้งหมดสี่ skill นะครับคือ skill การ combo ของคลาสแรกน่ะเราสามารถ combo ได้นะผมฮึบ อืมเรียกเป็นหนอ skill สองไป สองเสร็จใช่ปะ combo ไป class แรก skill สี่เตะเข้าไปปั๊บแล้วก็ skill หนึ่งได้เลยนะ อืมเนี่ยแล้วเราต่อ skill สามได้นะถ้าเมื่อกี้มันไม่ dash อะแต่เมื่อกี้มัน dash แล้วไงโอ้โหคลาสแรกมันเล่นง่ายนะผมโอ้โห โอ้ยยกรถได้ด้วย โคตรโหดอืมเดี๋ยวก่อนอุ้ย banana ว่ะโอ้ย ดีจ้าใจเย็นพี่อุ้ยมันเอารถมาขู่เวอร์มาดิกูยกขึ้นมาดิอืม เรียบร้อยโดนเลยอะมองกุสอะอืมต่อยไปหนึ่งทีปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหบูดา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  skill สองตันไปสี่เตะแม่งเลย อืมเรียบร้อยแล้วก็ skill สามโอ้โหโอ้โห ชี้โคตรอิ่มคือมันมีหลาย combo มากเลยนะผมแล้วแต่ที่คนเล่นนะแต่ถ้าผมเล่นง่ายๆ ก็คือจะเป็น skill สองตามด้วยสี่นะครับผมแล้วจะใช้หนึ่งหรือสามก็ได้นะหลังจากนั้นอ่ะ อืมโอ้ยเอ้าเฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้โห มันเลยดิอาติเลยโอ้โห โอ้โหเกือบเกือบเราแต่กลับมาได้เคยได้ยินป่ะคำนี้สวยดิ ทึบ skill หนึ่งได้นะระวังมันลอยเนี่ยเห็นปะอันนี้คือมันสามารถตั้ง combo ได้เหมือนกันนะ โอ้ มาแค่นิ่มดิพี่ โอ้นิ่มไป อืมนี่จะทำไม อืมอืมตายอุ้ยอุ้ยได้ของอร่อยของอร่อย ดูหน้าติกูปลดไปตรงนี้ร้องกระงม <laughs> เก็บของไอ้นาง นี่แหละเออนี่คือการเล่นคลาสแรกนะผมนะเออใครที่แบบกำลังแบบเริ่มต้นที่อยากจะลอง combo ในแบบนี้ก็เอาของผมไปลองใช้ดูได้นะผมนะเออประมาณนี้ ต่อไปนะผมก็จะเป็น what the fuck <laughs> ที่สุดนะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Swordman นะผมก็จะเป็น ห้าสิบ คิวนะ เท่าที่ผมเล่นมานะผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยคือ โอ พี สุดละมาเรามาดูในการ combo กันนะผม combo ของไอ้ตัว ห้าสิบ คิวนะครับผมตีก่อน อ่ะใช้หนึ่ง ใช้หนึ่งแล้วลองดูก่อนก็ได้นะ ถ้าสมมติมันไปทางไหนไปทางนี้เอาพุ่งเข้าไปตีนี่ป๊าบป๊าบป๊าบ ดูก่อนว่าเขา dash ไหมโอเค ถ้าเขา dash เราเข้าไปตีได้เลยนะผม คือถ้าเขา dash แล้วเราเอาให้เขาล้มแล้วก็ใช้สองได้เลยนะเนี่ยปั๊บ พอมันจะรอเอ๊ะมันเขาเรียกว่ามันจะกระเด็นใช่ปะ อืมเนี่ยโอ้โหแล้วหนึ่งมันจะรีทันเห็นปะโคตรชิว แล้วก็ต่อเหมือนจังหวะเมื่อกี้ที่ผมบอกตอนแรกอ่ะเนี่ยฟ้าเข้าไปตีเชี่ยมันโกงมากเลยนะเว้ย เนี่ยเราใช้สามต่อก็ได้แล้วรอเขาลุกเราใช้สี่ตัดนี่อย่างนี้ได้เลย อะไรอีกเรื่องสเปนิสเลยมึงโอ้ ตามเหรอเฮ้ยตามทำไม กูถ้ามันมี emote นะกูจะจัดไม่ให้แม่งเอ้ยแบบนี้ไม่มี emote ถ้ามันมี emote เดี๋ยวกูจะจัดไม่ให้เลยจริงโอ้ไก่มา โอ้ยกูตายเลยพี่กูตายโอเคกูตาย อยู่ไม่ได้อีก ทุกคนจับกูตอบ what the fuck what the hell bro ต่อไปเดี๋ยวรีวิวครั้งสุดท้ายแล้วผมในส่วนของ shooter นะเอ้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงแรกๆอ่ะคือมันโกงมากเลยนะผมจนผู้พัฒนาเขาต้อง nerf เลยนะผมนะไอตัวของ shooter เนี่ยแต่ว่าก็เล่นได้นะผมนะถึงมันจะ nerf แล้ว
ลืมล่อลืมล่ออะไรอะไรอะไร
มาดิ เออขอโทษพี่แล้วทำไมแล้วทำไมโอ้ยรู้
กูกันยาวกูกันยาว
ไอ้รู้ เชี่ยแล้วอืมรู้แล้วมันทำไมอืมระเบิด
ทำดีเขาทำดีทำดี เออเออ
โอ้
เออเออเออ
พี่ชายหยุดก่อนเลยคุณแดงไม่ได้
เออ วิไอ้เหี้ยกูลืมไปมันไม่ใช่ skill หนึ่ง
กูขาตายจริงครับพี่เออไปดูสวยน้องสวยน้องสวยน้องอืม
อุ้ยโอ้
โอ้
สวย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 
ช็อตมันเลยลูกสวยเอ้าเอ้า
อื มอื
โอ้
มจะอะไรสวยอะไรสวยอะไร
เชี่ยแล้วเชี่ยเชี่ยเหรอซื้อ โอ้
เออชี่เชี่ยเหล่าซือ
มึงดูปืนดิกูเดินไม่ได้วู้
เออ
โอ้กูตาย
เอออุ้ย
อืมรันต่อไอ้น้องรันแล้วรันอยู่รันต่อแม่งใช้ skill อะไรแทบไม่ได้เลยชี้ผายแล้วก็การ combo ของตัวปืนต้องบอกว่าเลยว่าแม่งไม่มีวิธี
เป็น
combo อะไรทั้งนั้นอ่ะแม่ง
อุ้ย
แค่แค่หนีก็ยากแล้วครับน้อง
ไอแมวยา
ตาย
อะไรโอ
อืมดำเล้ ย
แม่งเอ้ย
คือเมื่อกี้คือ skill ที่ยิงไปที่มันดำเมื่อกี้คือ skill สามนะครับผมจะเห็นได้เลยว่าแบบว่าเออดำเมียไหมน้องโอ้มันเยอะไปพี
อุ้ย เฮ้ยแล้วฟันได้พอดีแล้วฟันได้พอดี
่ แค่หนูคนเดียวกูจะไม่รอดละมากันลืมขนาดนี้งางส่งคอนครูไป
Yes, sir.
อืมอุ้ย
อืม อื
อุ้ย
มอู้
สวยทำดีเขาทำดีทำดีแมวทำดี
ยากนะพูดถึงอะไม่ได้เจาะง่ายๆนะอืมอย่างเงี้ยคือได้ละ
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยโอเคขอก่อนิ
อืมระเบ ด กูไม่ขยับ โอ้โห
มึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไร
แล้วมึงจะทำไม อืมอืมโดนไปแล้วไปเอาของอร่อยกูก่อน อืมให้แก้มือพี่ แล้วทำไมไปยืนนิ่งอย่างนั้นวะชี้บ่าแล้วแล้วกระดากระดูกระดีกระดาโอ้ไปยืนอย่างนั้นวะนะ what the fuck อืมตายไอวอลแป๊บนึงพอตายไอวอลเสร็จนี่มาเลยไหนใครห้าวอะไรกูตั้งไอวอลแล้วเอาชี้บ่ามันแก้ทาง
เออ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 
โอ้ โห
เออเออ
มึง คิดสภาพกูลอยคิวกูนั่งฟาร์มมาอย่างยาวนาน
เออ
กลายเป็นขนมให้แม่งตบเล่นเนี่ยเชี่ยแล้วโอ
เออเอ้อ ปอกเปลือก
หลังจากผมรีวิว shooter ไปนะผมอีกไม่กี่วันอ่ะมันมีสิ่งที่อัปเดตเข้ามาว่ะก็คือนินจานะครับผมแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มีแค่นินจาลองดูดิเมื่อก่อนมันต้องฆ่าแบบโคตรเยอะเลยนะมันถึงจะแบบเอามาใช้ได้อะพวกดาบ diamond หรือว่าปืนอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือมันง่ายขึ้นแล้วนะครับผมนะเออแล้วก็ในส่วนของปืนเนี่ยตอนแรกที่ผมบอกว่ามันเล่นยากอะเหมือนตอนนี้
Yes, sir.
dev เขามีการปรับแล้วนะครับผมนะเออตอนแรกมันไม่มีแต่ตอนนี้มีแดนละ อย่างดีตอนตอนแรกไม่ไม่มีกูขาตายชิบหายกูขอ ulti ก่อนรอบที่แล้วกูแบบ ยังไม่ได้ให้ดูเลยอ่ะไอส่วนของ ulti ของแกตลิงเนี่ยอืมโห <laughs> หลังเลยใครห้าวเดี๋ยวกูจัดให้ ulti กูดิ อืม กูเต่าเออ เอาหมดไอ้ดังชี้โคตรโหดเลยมาก็อีกหนึ่งคลาสนะครับผมที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นคลาสใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะก็คือ คลาสนินจานะครับผม บอกเลยว่าเห็น spoil มา ulti เท่มากจริงอะไร อืมอุ้ยหู skill หนึ่งเท่จังวะ skill สอง อืมแล้ว skill สี่อะ drop kick อุ้ยมันนอนอยู่ไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรหนึ่งสองสาม โอ้โหกลางอากาศได้ด้วยเชี่ยโคตรเท่โอ้โหโอ้โหแรงแรงแรง กันทันโอเคสวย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 เข้าไปเฮ้ยใครอีกนี่ spawn อีกอีกข้างหลังวะอืมอืมอืมโอ้โห skill สามโคตรแรงอืมเดี๋ยวกูชิบฉับรับโชคไปดิมึง เชี่ยแรงมากเลยนะ skill สามเมื่อกี้ หลอดเมื่อกี้จากครึ่งหลอดแบบโอ้โหแรงมากฮึบ อืมไม่ถึงเหรอ ไปรอบหนึ่ง skill สาม อะไรมีปืนเดี๋ยวกูมีดาวกระจายไอ้น้องเฮ้ยแล้วเหมือนคิวแล้วเหมือนได้เลือดเพิ่มเลยนะ เชี่ยตอนแรกเล่นมามันไม่มีเลือดเพิ่มตอนนี้มีเลือดเพิ่มแล้วสุดยอดเลยว่ะอืมได้เวลาโชว์ ulti หุย โอ้โหโคตรดังโอ้ เชี่ยโคตรโหด สวย skill สี่มันก็เท่อยู่นะ ตัดเลยโอ้โห ulti เพิ่มบ่อยมากเลยอ่ะอุ้ยนินจามันโกงอยู่นะถ้าไปเล่นนะนินจาโกงอยู่นะ อือแล้วเท่ด้วยจริงอุ้ยมาต่อ combo ได้แล้วเนี่ย โอ้อีกใครอิงนี่สปินนี่ตอนนี้เลยน้องอืมไม่มีใครโอ้โหโอ้โห หูเต่าเดินเชี่ยนินจามันโหดจริงว่ะ เสื่อมแล้วที่เป็นตัวใหม่อืมปัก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 สวย ไหนใครห้าวกูจัดให้ เชี่ยโคตรโหด โอ้โคตรแรง แม้แต่ดาบ diamond ยังแบบอืมต้องมีร้องอ่ะกูบอกให้ดาบ diamond อ่ะโอ้โหโอ้โหแรงแรงมาก อืมโอ้โห โหเมื่อกี้จากเลือดผมเหลือน้อยนี่เลือดผมจะเต็มแล้วเนี่ย นินจาโหดมากเลยเนี่ยจริงสมแล้วที่เป็นคลาสใหม่